สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมแอดเรนเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับการอัปเดตอีเวนต์ตัวละครใหม่นะครับ ประจำวันที่ 4 เดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นตัวละครอย่าง ตำนานมูนไลท์เอลินนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละคร ย้อมสีของเอลินนะ สุดท้ายตัวละครอย่างเอลินก็โดนย้อมสีสักทีนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้นะว่าตัวละครใหม่จะโหดหรือว่าดีกว่าตัวเก่ายังไงนะครับ การมารอบนี้ก็มีตัวละครอย่าง President Crow มาด้วยนะ เป็นการเลหลังมา 1 ตัวถ้วนนะครับ แล้วก็มีตัวใหม่ ของเอลินนะ อ่ะ เราก็มาดู skill ของน้องกันดีกว่านะครับ ว่ามี skill อะไรบ้างเอ่ย อ่ะ นี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ skill ที่ 1 นะครับ เมื่อเริ่ม turn มีโอกาส 5% สร้าง landmark และเคลื่อนย้ายนะ ก็เป็น drop เริ่ม turn นะครับ แล้วก็มีจัดโอลิมปิก 90% เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่ฉันโอกาส 60% marble หายไปนะครับ ก็เป็นการ burn เผา marble ให้เหลือศูนย์นะ ก็ เป็น skill ที่ ดีอยู่นะครับ ทำให้อีกฝ่ายแบบไม่มีเงินจ่ายเรานะ skill ต่อไปก็จะเป็นสร้างแมงกะพรุน 90% นะครับ แล้วก็มี โอกาส 55% ป้องกันขโมย marble แล้วก็มีตกเมืองได้เงิน 150 ของค่าก่อสร้างเลยครับ skill ที่หายไปก็จะเป็น skill ของ แปนนะแปน20แปน 50% บวก 20 นะครับ แล้วก็มี skill ฝันร้ายนะครับที่หายไปนะ ผมว่าแบบนี้ตัวเก่าจะดีกว่าหรือเปล่าครับ ตัวใหม่น่าจะมี skill ที่เพิ่มมาก็คือมี ป้องกันขโมย marble นะครับ 55% นะ แต่ว่าดู skill จน ไม่ได้ดีไปกว่าตัวเก่ามากเท่าไหร่นะครับ นี่นะตัวเก่าก็จะมี แต่เป็นแม่ตัวเก่าจะเป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แล้วก็ อีกตัวใหม่ก็จะเป็นเคลื่อนย้ายเริ่ม turn แม่เหล็กไฟฟ้ามันจะไม่ติดเนรเทศนะครับ มันจะเป็นข้อดีของตัวเก่านะ แล้วก็มีแปลนด้วย มีพื้นที่ฝันร้ายที่ไว้แก้ทางตัวละครสายลง landmark ด้วยนะครับ แต่ตัวละครใหม่ก็มีดีแค่ น่าจะมีดีแค่ป้องกันขโมย marble นะ แบบนี้น่าจะ ไม่คู่ควรแก่การหานะครับ <laughs> แต่ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ว่าจะหามา ใช้ดีหรือเปล่า ก็เป็นตัวละครที่ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือมีแมงกะพรุนแล้วก็มีจัดโอลิมปิกนะครับ ก็สามารถไปลองดูกันได้ใครที่มีตัวเก่าแล้วผมก็ แนะนำให้เล่นตัวเก่าไปดีกว่านะครับ น้องก็ยังเป็นตัวที่ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะสำหรับตัวละครใหม่ ส่วนตัวละครเลนหลังก็จะเป็น President Crow นะครับ ก็ใช้ทั้งหมด 5 ใบบวกการ์ดนะ เป็น 5 ใบบวกการ์ด 350 นะครับ แต่ใครที่จะหาเพียวๆแบบใช้เพชรก็ใช้ทั้งหมด 9 ใบนะ เอลินตัวใหม่ก็ใช้แบบเดียวกันนะครับ มีทั้งหา 5 ใบหรือหา 9 ใบนะ ตัวละคร EVO ก็จะใช้อย่างละ 5 ใบนะครับ ใครที่อยากหาก็หาได้นะ แนะนำเป็นตัวละครอย่าง Evo Crow มากกว่านะครับ ก็ใช้แมงกะพรุนทั้งหมด 10 ใบนะ เพื่อจะหา อย่างละ 2 ใบนะครับ เพื่อจะได้ 1S นะ ตรงนี้ก็จะมีใครที่มีตัวตำนานเอลินหรือว่าตำนานโครก็จะมีการ์ด S ให้รับนะครับ อย่างละ 1 ใบนะ ก็สามารถ เก็บเพื่อไป ลดหย่อนนะครับ เพื่อหาตัวใหม่ได้นะ ใครที่จะทำตัวใหม่ก็มารับได้ครับ อีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดู อะไรเดี๋ยว แพ็คขายกันบ้างนะครับ ว่า GM ขายอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นแพ็คขายการ์ดปกตินะครับ พวกนี้ผมแนะนำให้ข้ามดีกว่านะ ตัวนี้ก็เป็น 179 บาทได้ 8,000 เพชรนะครับ ใครที่แบบสายเติมนะ เพชรก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็คการ์ด นี่ใครขาดสติกเกอร์ก็มา ซื้อได้นะ ค่อนข้างคุ้มอยู่ แพ็คตำนาน 729 บาท อันนี้ข้ามดีกว่าครับผม เพราะมีโอกาสที่จะได้ตัวตก meta มากกว่านะ <laughs> อันนี้ก็เป็นแพ็คแบบขายครบเซตนะครับ มี ตำนาน มีคอร์ส แล้วก็มีรูนด้วย ตัวละครใหม่ก็ ใช้เป็นแพ็ค การหาก็เป็นแพ็ค200นะครับ รู้สึกว่าน้องจะมีคอร์สด้วยใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็น รูน 3 ชิ้น 249 นะครับ ใครที่กำลังหารูนกระต่ายอยู่ก็สามารถมาปิดได้นะ ส่วนร้านค้าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันสุ่มแจ็คพอตมากกว่าครับ นี่ก็เป็นแพ็คสติกเกอร์นะ ใครที่แบบขาดสติกเกอร์ก็มาหาได้ อันนี้ครับ แพ็คตัวละครตำนานใหม่ก็ 349 นะครับ ตัวเก่าก็จะเป็น 249 นะ President Crow ก็ 249 เช่นเดียวกันครับ ก็ถือว่าลดไป101ก็ ค่อนข้างดีนะ คอร์สก็จะอยู่ที่ 549 ครับ แบบแพ็คจัดเต็มก็ 899 นะ คอร์ส President Crow 500 ครับ ตัวเก่าก็มีนะ สำหรับโคใครที่แบบ อยากหาคอร์สโล่มาใส่นะ วิดูตรงนี้ดิ ตรงรูนนี้ผมว่า ช่องนี้คุ้มนะครับ มีรูนกระต่ายแล้วก็มีรูนกันดูดด้วยนะ แค่ 179 บาท ก็สามารถมาปิดได้ครับ ผมว่าเป็นแพ็คที่ค่อนข้างคุ้มเลย เดี๋ยวเราไปดูคอร์สของตัวละครใหม่กันดีกว่าครับว่าเป็นคอร์สความสามารถ skill อะไรนะ หวังว่าจะดีนะครับ ความสามารถของคอร์สนะครับ เมื่อฉันตกดินแดนท้องฟ้าหรือก่อสร้างมีโอกาส 60% ชาร์จโล่ซูเปอร์ทั้งหมด 2 ขั้นนะครับ ก็ เป็นคอร์สที่ไว้เล่นกับด่านใหม่นะ ที่แบบเป็นดินแดนท้องฟ้านะครับ ผมก็ว่าเป็นคอร์สที่ รู้สึกไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ใครที่แบบมีพวกจี้สร้างโล่แล้วก็สามารถข้ามได้ครับ ก็เป็นคอร์สที่ค่อนข้างสิ้นเปลือง ทรัพยากรนะครับ <laughs> ใครที่แบบไม่ซีก็สามารถข้ามได้นะ เป็นคอร์สที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ ผมคิดว่าน่าจะเอายัดคอร์สอย่างอื่นมาแทนนะ น่าจะเป็นแบบ คอร์สสาบหุ่นกระบอกก็ได้ อาจจะโหดก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ <laughs> อ่ะทุกคนเราก็มาสรุป อีเวนต์นี้กันดีกว่านะครับ ก็ใครที่คิดจะทำตัวใหม่ก็แนะนำให้ข้ามมากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ ไม่ได้เก่งไปจากเดิมมากเท่าไหร่นะ อาจจะดีตรงที่ว่ามี skill ป้องกันขโมย marble เพิ่มมานะครับ แต่ผมว่ามันก็ ยังไงอะ ไม่ได้ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าตัวละครเอลินตัวเก่าที่ มี orb เสริมหรือว่ามี ยังไงอะมีคอร์สแปลงร่างนะครับ ตัวละครเก่าก็มีคอร์สแปลงร่างที่มี skill ป้องกันขโมย marble เช่นเดียวกันนะเผื่อใครไม่รู้ แต่ตอนนี้น่าจะเอา น่าจะไม่เอามาขายแล้วนะครับ ใครที่แบบผู้เล่นเก่าก็น่าจะมีนะ ส่วนใครที่จะทำก็แนะนำเป็นตัวละครอย่าง President Crow มากกว่านะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องนะ แล้วก็สามารถลงลีกได้ 9 win ได้อยู่ครับตอนนี้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปรีวิวของตำนานเอลินนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ